สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ดาราหมอลำค่ะ เมื่อวานเป็นวันเกิดของแม่อุ้มทิติรัตน์นะคะ ก็แอดเองก็ขออวยพรให้แม่อุ้มทิติรัตน์มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงร่ำร่ำรวยๆคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วปีนี้อิหร่ายูกิก็จัดหนักให้แม่นะคะ เป็นสร้อยแขนหนักห้าบาทนะคะ ซึ่งแม่อุ้มเองก็ไม่ได้เอาไปไหนนะคะ ก็จะเก็บไว้ให้อีหลาคนเก่งนะคะ เพราะเป็นน้ำพักน้ำแรงของลูกสาว อาจจะมีเอามาใส่บ้างเป็นบางครั้ง แต่สุดท้ายแล้วสมบัติทุกอย่างก็ตกเป็นของอีหลายูกินะคะ แม่อุ้มน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้แม่อุ้มก็พูดถึง
กำลังจะพาน้อง
การฝ่าฟันของอีหลายูกิตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
อยู่ไปทำเล็บ
พร้อมทั้งขอบคุณแม่ๆที่อยู่เคียงข้างอีหลา
สวัสดีพี่ต้นค่ะสวัสดีนะคะกินข้าวกับพี่น้องหนึ่งไก่มื้อเช้าหนึ่งไก่
และครอบครัววยพัฒน์มาตลอดนะคะ เราไปรับฟังแม่อุ้มกันเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพร ขอบคุณของขวัญและคำอวยพร ขอบคุณแม่แม่น้องยูทุกท่านที่ อวยพรและ บางท่านที่ส่งของขวัญให้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ลูกสาวกำลังอาบน้ำแต่งตัวมาค่ะกินข้าว หนึ่งไก่บ่ได้ไล่สดแบบเลี้ยวเลยตีมาโดนละ เจตนาก็คือจะขอบคุณ <laughs> แต่ค่อยจะไปเรียบด่วนรามอินทราไหม พาลูกสาวไปนั่น พาลูกสาวไป เล็บ พี่แต้มสวัสดีค่ะ เป็นอย่างน้อเมฆสลาทอนคือทักหา แม่อยู่ห้องบอกค่ะ สวัสดีแม่เกสรค่ะสวัสดีค่ะ แม่เกสรนี่ก็ เราเคยเจอกันไหมแม่แต่ว่าแม่ support น้องยูมาตลอดสวัสดีแม่สำราญค่ะ เป็นของมีค่าไว้ดีแล้วค่ะ โอ้ยกับของเขาเบิดละพี่ป้อมเอ้ยอย่างกระได คอยเขียนไว้ให้เขาทุกปีทุกปีเขาก็จะซื้อให้แล้วก็จะเก็บจะเอาใส่ ใส่บ้าง แต่ว่าจะเก็บไว้ให้เขานั่นแหละ ทุกอย่างเป็นสมบัติของเขาหมด เพราะเขาเป็นคนหาเนาะ เขาก็มีการ วางแผนการจัดการเรื่องเงินให้ลูกมาตลอด ว่าควรใช้อันไหน ควรเก็บอันไหนแล้วก็ ควรแปลงสินทรัพย์ ยังไงอย่างอย่างสินะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บางคนก็ บ่เคยได้ติดตามบางทีแบบเห็นแบบเม้นแม่อุ้มก็เห็นอยู่ได้ค่ะมันอันนั้นอันนี้กับปล่อยผ่าน เบอร์อีหยังมากไม่ เมื่อก่อนก็จะเป็นเดือดเป็นห้อนอยู่ค่ะ เพราะว่าลูกเขาเนาะเขาก็ฮัก ทุกคนเชื่อว่ารักลูกหมดนั่นแหละแม่แม่ที่อยู่ตรงเนี้ยที่มาเป็นแม่ฮักยูกิน่ะก็รู้สึกเหมือนกันก็รักเหมือนกัน แต่ว่า แม่แม่ยูกิน่ารักทุกคนเนาะไม่ไม่ค่อยจะอะไรกับใครก่อน โอ้ยกว่ายูกิจะมีวันนี้กว่าจะ ซื้อนั่นซื้อนี่ได้ลำบากขนาดไหนลำบากมากๆทุกมื้อนี้ยังลำบาก ดีแต่ว่า มาสอดแจ้งแล้วก็ ไปงาน สมมติว่ามีงานหนึ่งมันก็เล่นชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ผลตอบแทนที่แบบนายห้างเราจัดสรรงานมาให้ก็ คือคุ้มค่าเหนื่อยลูกมากๆแล้วก็ เราก็บริหารจัดการงาน ให้ลูกสาวได้ค่อนข้างแบบ ตั้งแต่มาอยู่น้ำเล่ากะ เป๊ะมาตลอด ขอบคุณค่ะขอบคุณฝากถึงนายท่านนายห้างประจักษ์ชัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆบ่ลืมนะคะอย่างกระไดตั้งแต่ ผ่านไปผ่านมาบ่ลืมว่ามาจากใสไปใสมาใส เมื่อก่อนก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ก็ได้โอกาสแล้วก็ได้มาไล่จากแม่แม่ ใน นู่นนี่นั่น มันเคยกินไว้เพื่อน มันจะจะด่าไปแล้ว ทั้งกินทั้งบอกมันยังฮาเลย สวัสดีแม่สมควรค่ะแม่ไปจังหวัดใดทำเมื่อเนี่ย เมื่อวานเรามาจากหนองคายเรามาถึงนี่สิบเอ็ดโมง ก็ทำงานต่อวันนี้ก็รีแลกซ์นิดนึงแต่พรุ่งนี้ก็ทำงาน แต่เป็นงานของยูกิคนเดียว ถ่ายรายการเสร็จก็ น่าจะกลับไปซ้อมวง เพราะว่ากับอยากให้นักดนตรีเพิ่นเดินทางกลับมาสิมา มันได้อย่างหลายอย่างสินะ สวัสดีพี่นภาค่ะพี่นภาไอ้ไส้เราเศร้ายัง แฟนเรา รถอย่างก็รถความบ่รถลม สวัสดี น้องสาวคนสวยของพี่ การเสียมตัวข่อยคือสาวก็อยู่ทั้งคอนโด ยูมีกินอันนี้บ่ยูมี ลูกข่อยก็นอน กินไปเลยค่ะตามสบาย ดีค่ะกับบ่จำเป็นบ่อยากเสียมารยาทในการ <laughs> ไลฟ์สดแต่ว่าเขาก็ถือว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ก็จะมี ถ้าสมมติว่าเขาไปตัดลงก็จะมีดราม่าไปแนว ข่อยรับได้เบิดแล้วเดี๋ยวนะ แต่ก่อนข่อยอยากซีเรียสอยู่ เห็นนิดนึงข่อยก็เข้าไปด่าไปตอบถ้าว่าอีหลีข่อยจะไปตอบเลย ขอบคุณนะคะแม่ลันจวน ขอบคุณค่ะ แม่แม่หลายๆคนเนี่ย ที่เฮารู้จักสนิทกันมาก ตั้งแต่พุ่นเด้ค่ะ ตั้งแต่ ยูกิเป็นนางเอกหมอลำ ก็บ่เคยทิ้งเคยป๋า กะยังตามกันมา ผู้ที่เพิ่งตามก็จะมีบ้างแต่แม่อุ้มเชื่อว่าไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าความเหนียวแน่นของแม่แม่ ถึงจะเป็นอ่า เป็นหมู่บ้านอ่ะถ้าเป็นหมู่บ้านก็ เป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นอบตแต่ว่ายังไม่ไม่ไม่ได้เป็นเทศบาลว่าเป็นอย่างนั้นเป็นเป็นเป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นนะ แม่แม่ยูกิน่ารักทุกคนเอาอีหลีน่ารักทุกคน หนูเข่าเดียวท่านสวัสดีลูกสาว ผู้จัดการแบมธนวัฒน์เบลล่าสวอนหนอนซ้อนสัตว์ เมื่อคืนนี้เด็กน้อยมันไปหาบ่ แม่บอกกันมา ไปหาฟ้าไปหาพี่เบลเด้อ พี่เบลก็ทอด อีสานลำซิ่งเมื่อคืนนะแบมธนวัฒน์อยู่นั่น บอกแม่นไอ้ฟ้าชุดดามดมาบ่ ปิดวงมือไหนฮื้อปฐมคนหามึงมาหาดูมาล่ำ ไปเสียน แม่ไม่เคยน่าจะตามแต่ไม้ทองคำขอบคุณนะคะแม่สุนันทา ขอบคุณอีหลีค่ะบางคนเป็นอิฟซี่น้องอยู่นะตั้งแต่ดูโทรทัศน์ดูไม้ทองคำดู เอียงก็ ดูซุปเปอร์เทนบางกลับไปเห็นอีกทีเด็กน้อยคนนี้ขึ้นมาอยู่วงหมอลำสิก็ตามกันต่อสินะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะบางพุ่นแกก็จังพินาภาแล้วก็ว่าตามฮักทั้งอ้ายและน้องขอบคุณค่ะขอบคุณที่เมตตาเด็กๆนะคะ รักได้ค่ะไม่เป็นไรคือเราจะรักใครก็ได้รัก ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงาม ความรักของแม่ๆนี่คือเชื่อได้ว่า เป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆคือ เอาเอาเอาอีหลีศิลปินเนี่ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเขาเด้ เขามาหักเขามาเว้านำนี่มันบุญหัวหลายเติบเลยเด้ แม่นบอกเอามูเจ้าว่า ไม่ไม่ใช่ลูกใช่หลานไม่ได้ คนในครอบครัวเขาได้ซ้ำที่เขามาแบบ ชื่นชมมา ไม่ให้ความเอ็นดูนี่ถือว่าบุญหัวหลายเติบอยู่ด้วยค่ะ <coughs> รู้จักอีหลามาห้าปีขอบคุณค่ะ แม่อุ้มมื้อนี้วันหยุดแต่ว่าลูกสาวจะไปเฮ็ดเล็บอยู่เลียบด่วน นัดร้านเล็บไว้ หาโมงแลง สิพาลูกสาวไปทำเล็บเขาจะไปถ่ายรายการพรุ่งนี้ เล็บเขาแบบ เขาจะไปตัดหนังตัดอย่างเงี้ยสินะ สวัสดีค่ะพี่วิมลติดตาม บ้านหนองขอนอ๋อ ขอบคุณนะคะพี่เทย่าบ้านหนองขอนอ๋อจำได้ละไล่แหลกไล่หนึ่งเลย เทียนน้องได้มาไล่เฮ็ดสุดเผ็ดจำได้ค่ะจำได้ แล้วบัตตามเป็นคนไปออกแบบตัดให้ชุดสีแดงๆช้ำๆอ่ะ แม่อุ้มจำได้เบิดทุกสตอรี่มีเรื่องเล่ามีความหมายเบิดค่ะ อ่า เอฟ ซี ที่แบบ เพิ่นดูทั่วไปเพิ่นก็เห็นแบบฉาบฉวยหรือสมมติว่ามีคนตัดคลิปอย่างไปลงสิเขาเห็นฉาบฉวยเขาจะมองเป็นอีกมุมนึงแต่ถ้าได้ตามน้องจริงๆตั้งแต่แรกๆอ่ะ จะรู้ว่า น้องยูเป็นยังไงครอบครัวเราเป็นยังไง แล้วถ้าได้มาสัมผัสเนี่ยค่ะบ่มีอย่างมีแต่ความเป็นบ้าเป็นบอหัวเราะ ตลกโปกฮาซึ่งเป็นคนที่พูด อาจจะดูเหมือนพูดที่แบบ ไม่ได้พูดเพราะแล้วก็เป็นคนไม่ได้พูดหวานไม่ได้แบบ แต่ว่า ก็เป็นคนพูดอย่างเงี้ยทั้งนอกจอและหลังหลัง บ่ได้อยู่หนาไลฟ์สดข่อยก็บอกจังซี่กัน อ๋อขอบคุณนะคะพี่เจียวขอบคุณขอบคุณสวัสดีพี่ตังค่ะ บอกเลยจากหัวเจ้าของสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ วัด ก็แต่งโดนแท้เนาะผู้สาวนี่เนาะแต่งตัวโดนแท้ ถ้าได้สัมผัสจะรอครอบครัวนี้ใส่ใจแม่ๆทุกคน รักค่ะรักแม่ๆทุกคนค่ะว่าจะไปหาขอบคุณนะคะ ทุกคนมีค่าสำหรับเราเสมอ เอาถ้าบ่มีหมู่เจ้ากะ นักร้องหรืออ่าหมอลำหรือศิลปินนี่ถ้ามี เอฟ ซี หนุนหลัง มันก็เป็นสิ่งที่ดีงามเป็น เขาเรียกว่าอีหยังกันล่ะเป็นเกาะ มันเป็นเกาะหรือเป็นอ่าคือจังรถเฮาต้องมี เปรียบเสมือน ขับเคลื่อนผลได้ล้อรถผลเนี่ย จะห้าโมงแลงแล้วนะแม่อุ้มลูกสาวไปท่านแล้วไหมพี่เต็มจะน้อยลานเลยบอกขอโทษตามนะ เขาจะน่าจะไปต่อ เจลไหมเขาเรียกว่าเจลอีกอย่างที่เอาน้ำมาติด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 แล้วคนกัน อันนั้นแต่ก่อนมันเป็นอะคริลิกมีอ่า มีอีกอย่างหลายๆอย่าง สามสิบเอ็ดมีงานที่ตลาดเลียบด่วนงานแรกนะคะยูกิขึ้นก่อนแล้วก็จะเป็นพี่ลำไยคิดถึงคิดถึงแม่ปองค่ะงานกรุงเทพไม่เจอแม่ปองเลยไม่เจอพี่ป้อมด้วยงอนละ แม่มากินส้มตำ กินหนึ่งไก่กับข้าวปุ้นกำลังหาวิธีว่าซีเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นยังไงแม่หนูถ้าอยู่ใส่น่ะเบล ผู้จัดการแบมธนวัฒน์อยู่ไหนหรือว่าอยู่ใกล้แม่เนี่ย ตอนเช้ากลุ่ม ทันพ่อตุ้มจะถามพ่อตุ้มแกก็ อ๋อตอนเขาแนะนำค่ะเพราะในตุ้มแล้วมันคนใจดีขนาดแล้วโหดซื้อคนจะมองว่าพ่อตุ้มอ่ะอะไรเป็นคนแบบยังไงอะไรเงี้ยที่ตุ้มแล้วใจดีกับลูกกับเมียถ้าสั่นแล้วบ่เลี้ยงหมาหน่อยอ้อเนาะอ้อเนาะดอก แล้วก็เป็นคนที่ไม่อะไรกับใครนะถ้าไม่มาอะไรกับแกหรือกับกับเมียกับลูก เราจะเป็นคนปกป้องเมียกับลูกแบบสุดฤทธิ์สุดเดช ผิดประมาณว่าผิดกับสร้างลูกฉันถือ <laughs> เมียฉันถือประมาณนี้นะไว้อวยยศผัวแล้วหนึ่ง อีหลีเราเป็นคนอย่างสั่นแล้วเห็นอย่างสั่นข่อยสิอยู่น้ำเล่าได้บ่จัน สวัสดีค่ะน้องขึ้นกี่ทุ่มคะน้องน่าจะขึ้นเร็วค่ะน่าจะขึ้นหนึ่งทุ่มลงสองทุ่มอะไรประมาณเนี้ยแต่เพราะว่าน้องมีงานต่อที่ <laughs> ลืมอีกแล้ว ว่าสูแม่นข่อยเฒ่าอีหลีบอกข่อยลืมแม่นบอกอ้วน อ้วนเพิ่นถามว่ามีอึ่งหรือลงสีอยู่ไกลสันบ่ท่าน พอสวัสดีไลฟ์สดแม่หน่อย
พ่อกล สวัสดีครับ
อาบน้ำแล้วทำไมดูยังเก่าอยู่อะ ทำไมอะ อาบน้ำแล้วทำไมไม่สดไม่ใส หนวดเข้ากับ โกนเนี่ยคือ ศรีราชาเจ้า <laughs> น้ำเด็กเขาก็จำว่าได้ ว่าจะไม่ไปหาน้องยูมาค่ะพี่ตังมาค่ะ ยวนเรียบด่วน แล้วก็น้องยูลงแล้วก็เป็นพี่ลำไยต่อเลย รู้สึกว่าสามมือนี่เขามีศิลปิน ไปงานเบิดเดีย เอาสิคอยจะอะแดปไหมคอยจะไปกินแล้วล่ะน้ำยาเขาปุ่น คอยจะเศร้าประเดี๋ยวว้าวลูกสาวมาแล้วใส่ชุดนี้เหรอหรือเปลี่ยนใส่ยีนไหม เปลี่ยนไหมคะ
บ่
โอ้เสื้อตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เนี่ย
หรือหนูจะใส่เสื้อยืดสีไอ้นั่นหรือใส่ยีนไหมมันจะพอดีกันนะลูกหรือจะใส่กางเกงตัวที่ไปเรียนเต้น
ใส่เสื้อยืดก็ได้
ไม่ใส่กางเกงที่ไปเรียนเต้นก็ได้นะ
ใช่เรียกตัวใหญ่ก็ได้
เนี่ย ใส่เสื้อยืดตัวใหญ่
หาเลือกเอาเลยในตู้ชอบตัวไหนไปเลือกเอาเลยไป เอาเสียลูกคอยหดหรือว่าอย่าง มันต้องใส่กางเกงทรงนั่นตัวลูก
มันบ่ได้มันยังอันนั้นครับ
เอว ฮะ เอวเง่าอ่ะเอามือไปเลี้ยนเต้นเพื่อใส่ได้อยู่สะ ฉะนั้นเราต้องซื้อเสื้อที่มันไม่หดแบบนี้เพราะลูกไม่มั่นใจ อีหลายสิไปและบ่เอาเขาก็เทเขาปุ่น เขาเลยสิ
กินรถกินรถว่าสิของน้ำให้รถ
ก็ไปเปลี่ยนนั่นไง แต่ว่าอีหลายเฮ็ดเล็บแม่จะไปซื้อสั้นวางของ
ไปซื้อยังไงอ่ะ
เรียบด่วนเดี๋ยว เขาเปิดไมค์เขาเฮ็ดดีกูอย่างเงี้ยโซนโซนสัตว์เลี้ยงโซน มาพาน้องมิไปเดิน ดีค่ะไหนไม่ดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนแต่บอกแม่ๆเลยนะคะว่ามันก็จะมีบ้าง เพราะว่าชุดศิลปินมันก็ไม่ได้ต่างกันไปดูไปดูทุกคนที่มัน ที่เขารับงานสไตล์นี้ก็จะเป็นชุด feel เดียวกันหมด เพียงแต่ว่ามาดราม่าเพราะว่าน้องอยู่อายุน้อยน้อยกว่าคนอื่นเฉยๆ ก็เลยมองว่ามันไม่เหมาะสมแต่ด้วยความเป็นศิลปินอ่ะไปยืนตรงนั้นเขาไม่รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่หรอก
แต่งหน้ากะเฒ่าคือกันหมด
ไม่อันนั้นคือมันมันเป็นอีกมุมหนึ่งมุมมองของคน อ่า คือขึ้นไปตรงนั้นน่ะเราจะต้อง entertain และไอ้ท่าเต้นน่ะ ถ้าอยู่ข้างล่างน้องก็คือแบบ ก็ไม่ได้มาเต้นหรือไม่ได้โชว์ตามแบบเดินไปตลาดฉันก็ไปเด้งไปได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะโยกิเป็นคนที่แต่งตัวมิดชิดมาก
ไม่ทำค่ะถ้าไม่ได้เงิน
โยกิบอกไม่ทำค่ะถ้าไม่ได้เงินไปนะ <laughs> ลูกข่อย
ต้องได้เงินก่อนค่อยค่อยจะทำ
ลูกข่อยนาเงินบอกพี่น้อง ได้เงินถึงจะเด้งไปนะ <laughs> ทุกคนค่ะศิลปินบนนั้น อยู่บนเวทีเขาเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่ข้างล่างพวกเจ้าบอกเคยเห็นเขาหลังบ้านเนี่ย ตัดสินไปได้เลยได้ค่ะว่าเขาเป็นคนยังไง อย่างพี่ลำไยก็เป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักเรียบร้อยมาก อย่างยูกิก็เป็นเด็กเรียบร้อยคนหนึ่งเลยเนี่ยสำหรับแม่อุ้มคือลูกลูกเราเรียบร้อยเลยแหละ ซื้อกางเกงลิกจิกให้ไม่ใช่อุ้มยังบ่เรียบร้อยทอลูกแล้ว อยากให้ลูกแบบแต่งตัวน่ารักเหมือนคนอื่นบ้างซื้อมาเขาบ่ใส่เลยเด้
ผู้ลูกแม่ใส่ทั้งหันก็ใส่สันจนเบื่อละ
อ๋อเขาบอกว่าอยู่บนเวทีเขาแต่งตัวจนเขาเบื่อแล้วอยู่ข้างล่างเขาก็อยากเป็นแบบ คนเซ่อๆใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆไม่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย บนเวทีมันคือการแสดงแทบทุกคนค่ะบอกไว้เลยว่าคนแม่อุ้มรู้จักทุกคนนะศิลปินที่แบบมาสายเดียวกันอ่ะเอาไม่มาเรียบเรียนเป็นตาได้ข่อย มาสายเดียวกันเขาอยู่บนเวทีเขา เขาเต็มที่ทุกคนแต่ข้างล่างเขาก็เป็นคนธรรมดาเขาไม่ได้แต่งอย่างนั้นเขาไม่ได้ไปเต้นไปเด้งไปนอน เขาจะทำก็ต่อเมื่อเขาได้ตังค์ เพราะแล้วก็ entertain มันมันเป็นบทบาทของแต่ละคนอะในอยู่เวทีหมอลำเราก็ไม่ได้เด้งไม่เด้าเพราะว่า เราก็ต้องเป็นนางเอกหรือเราไม่ใช่นางเอกเราก็ต้องอยู่ใน feel หมอลำเราก็ต้องอยู่ใน เข้าใจมันมาคนที่อยู่ทั้งเวทีสิเข้าใจกัน เวลาเราไปขึ้นเราไปยืนเฉยๆไปร้องแบบไปเต้นเพราะย่อๆแย่ๆเฮ้ยเฮ็ดบ่เป็นก็อยากมาเป็นเนาะสูก็สิมีความเว้าอยู่หลายอย่างเราก็ต้องพัฒนาให้มัน <coughs> ไม่แปลกเลยคนบอกว่าอุ้ยยูกิเลียนแบบคนนั้นคนนี้ต้องเลียนแบบค่ะเพราะว่าอย่างพี่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาทำยังไงประสบความสำเร็จ ก็จะมีบ้างแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด คอยกับเบิ้งน้ำลูกคอยอยู่ลูก
เลียนแบบในสิ่งที่ดีทำไมคนเขาจะไม่อยากเลียนแบบ
อืม ศิลปินเขาก็แบบ เอาเลยลูกอย่างพี่ลำไยนี่เอาเลยลูกลูกน่ารักแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ลำไยเอ็นดูน้อง สู้ๆนะลูกเจอกัน จะได้จะได้ จะได้ฟังคำนี้ตลอด ใช่ค่ะแม่งานคือเงินนะ ทุกคนกะเรียนหนังสืออยู่เพื่อจบไปกะเพื่อหางานหาเงิน เขาไปขายของเขากะอยากได้เงิน เขาเป็นศิลปินเขาก็อยากได้เงินแล้วคำว่าศิลปินมันเฮ็ดจังไดมันจังสิเป็นตามีคนอยากจ้างอยากหยังไปจังซี่ล่ะ เฮาย่าง ผู้ข่อยเฮ็ดงานอยู่นี่ข่อยก็รับจ้างลูกข่อยเด้นี่ ข่อยเป็น costume ให้ลูก แม่นบ่เอิ้นถูกบ่
ครับ โห
เอาไลฟ์ในไลฟ์ได้ไหมคะ ไม่อีหยังหั่น
เพื่อกันจะขั้นตัว
ขอบคุณค่ะ <laughs> แม่แม่เห็นไหมคะลูกชายลูกสาวน่ารักน้องแบมน้องเบลล่าน้องฟ้าชุดามน ไปไปพี่ ไลฟ์ในไลฟ์ค่ะ เออขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะขออนุญาตเป่าเค้กค่ะปู ป้าครับผม เอา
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 ไอ้สวัสดีค่ะไอ้สวัสดีค่ะ
เพิ่นไม่ขึ้นดอกลูกแล้วพ่อมันจับแท้ขั้นหัวท้องๆมา
คนที่ว่าแม่นโจร
โอ้
แหมหล่อขนาดนี้ใครจะว่าโจรล่ะ
โอ้อย่ามาให้ไอ ครับผม แม่สิพาน้องไปเฮ็ดเล็บป้าไปเฮ็ดเล็บอยู่เรียบด่วนป้า
ป้าป้าไอ้
ว้าย
นี่
ชายแท้เล็บเจล
ใช่แท้เล็บจิ๋วแล้วนี่
ผู้ชายแท้แต่เล็บเจลค่ะ พระเอกแบมธนวัฒน์ค่ะฝากติดตามลูกสาวลูกชายด้วยนะคะลูกชายแบมธนวัฒน์ลูกสาวฟ้าชุดาหมดนะคะมือขึ้นคือสิมาอักนอนอยู่นี่เนาะนี่มือขึ้นนี่มันวะคือมามานอนน้ำแม่สันห้องแม่จังค่อยไง คือมามานอนน้ำแม่สัน
โอ้
แล้ว แฉซีว่าได้หามใครมา ได้ลากใครมาได้แบกใครมาบ้าง
เจโยกได้เนี่ย
สเปเก้อย่างผู้ไส้ ผู้สาวละเบิงอยู่ <laughs> โอเค แม่ที่พาน้องไปเฮ็ดเล็บ นัดไว้แล้วโอเคหมันหมานลูกมือแรงอยุอยุใส่เกาะลาดพร้าววะเตี้ย กลับมานอนพี่วะ เตี้ย โอเคโอเค โอเคครับครับขอบคุณครับขอบคุณลูกๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยหมันหมานนะลูกมีคนรักคนเมตตา แม่แม่ฝากลูกๆด้วยนะคะตอนแม่ไลฟ์สดอยู่โอเคครับ <laughs> อุ้ยเป่าเค้กออนไลน์ น่ารักกว่าพี่น้องเลยไส้ค่ะ
อุ้ยน้องกินมันหวาน
อยากรับทุกงานขอให้ได้เงิน
มันมา เข้ามากินนมนม นั่นแหละ
ลูกๆน่ารักมากจัดงานวัน
ป้าโทษกินดีเด้อ
จัดงานวันเกิดขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะแม่อุ้มเป็นตาได้เลี้ยงหลานบลาพี่วะสัน
มากินข้ามเดียวแล้วเล่นเดียวแล้ว
<laughs> เป็นตาอยู่แม่ต้องได้ต้องได้ <laughs> ไม่รีบค่ะไม่รีบ แต่ข่อยกระยานข่อยเฒ่าอยู่เด้เพราะข่อยนับอายุของเรากูก็เฒ่าไปหนาลูกกูคือต้องเป็นเด็กน้อยไปหนาอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่ซีค่ะตอนแรกก็ว่าจะให้แบบ ลูกชายแต่งงานก่อนอย่างเงี้ยพวกพี่โยกพวกพี่เฟิร์ส มานั่นแม่เลี้ยงให้ก็ได้เด้อกันไผเสียลูกกับเมีย
เฮ็ดสิกว่ารู้มาแหละ
ข่อยก็เลยฝันหวานฝันเฟื่องซ้ำบันพี่น้อง
เอ้ยยไปกี้ไปกี้
ไม่เอา
ลูกไส้ข่อย
จ่ายทันที
เอียง
เน็ตฟลิก
บ่มีแนวโน้มว่า สิแต่งงานเลยลูกไส้ ลูกยกลูกเฟิร์ส ลูกชัดกลับไปแล้วออดหลอดไปเฮ็ดพรีเวดดิ้งแล้ว
จ่ายทันทีเลยนะมันพ่อ
มีหลานแฝดเด้อแม่อุ้ม <laughs> ว้าว มารีบแต่อยากเห็นนะ
ก็เริ่มท่านเกี่ยวอีกแล้วเนี่ย
ข้อยก็อยากเห็นผู้นั้นอยู่ค่ะผู้มาดูแลต่อเนี่ยคนที่ได้มาดูแลเธอนี่จะเป็นใครแล้วล่ะ เพราะว่าข่อยก็เตรียมไว้ให้เบิร์ดสุยางสุแนวแล้วน้องยู่เขาค่อนข้างจะเป๊ะกับชีวิตเขาไว้แล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคือ ชีวิตเขาก็จะแบบดีๆอย่างสิแม่ค่ะ คอยวางแผนวางอนาคตไปให้ลูกเบิดแล้ว ว่า อู้ เขาเธอจะไม่ให้ใครแบบจะไม่ให้เขาแบบเอามามั่งเหรอเธอเตรียมไว้รอหมดแล้ว <laughs> แม่เลี้ยงให้ก็ได้ร้านนั้น <laughs> แม่ซ้อมเบิงอยู่เด้อ <laughs> อะไรค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตบาดค่ำสิพาลูกสาวไปแล้วเอ้าเขากินมันหวานญี่ปุ่น โอ้ยผู้ใดผู้ใดมาอยู่น้ำผู้ใดเป็นแฟนนี่ก็ต้องเผามันเป็นบ่ เผาเผือกเผามันเป็นซะไปอยู่โคกอยู่ป่าตัวสัน <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะพอไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวทำเองก็ได้
มันเผายากมากค่ะมันหวานญี่ปุ่นขนาด
หน้าแร่หน้าดำได้เหมือนเดิมค่ะ
อุ้ย นั่นแหละแนะนำเพื่อเธอได้
ถึงถึงตอนนี้จะแล่อยู่แล้วแต่ก็สามารถแล่ได้อีก
ว่าจะนี้หลายหลายแล้วว่า สั่งให้เลิกเลยเหรอ
พอพยายตัวมาผู้ใดผู้ใดมาหาอีหลาเราแบบพอมาอยู่น้ำอีหลาเลยแต่อีหลานาเลยพ่อสร้างเรื่องนะ <laughs> พ่อกับเมียกันได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุก คอมเมนต์และขอบคุณทุกอ่า คำอวยพรขอบคุณนะคะวันเกิดทุกปีก็ อ่ามีความสุขเพิ่มมากขึ้นทุกปีแต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือแก่ลง
ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากเพจแม่อุ้มทิติรัตน์นะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ